โลก ซึ่งเพิ่งเปิดภูแผงม้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสกับอากาศหนาวเย็น เดินทางมาเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ที่พักและโรงแรมหลายแห่งมียอดจองเต็มเกือบทั้งหมด ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายจังหวัดก็จัดเตรียมกิจกรรมนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ เช่นที่จังหวัดมุกดาหาร จัดเตรียมสถานที่บริเวณลานพญานาคใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะเดินทางมาร่วมงานจำนวนมากค่ะ เช่นเดียวกับที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่เปิดให้นักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสอากาศหนาว และชมวิวบริเวณผามออีแดง สามารถเข้าพักได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้
กองทัพภาคที่ 3 เดินหน้าวางลวดหนามหีบเพลงสกัดการนำเข้ายาเสพติดในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นหนึ่งใน 7 แผนสกัดกั้นยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจะตรวจดูความคืบหน้าในการวางลวดหนามหีบเพลงของกองทัพภาคที่ 3 ในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกลางเดือนมกราคมหลังให้นโยบายใช้รั้วลวดหนามสกัดกั้นการนำเข้ายาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้าน กองกำลังผาเมืองกองทัพภาคที่ 3 ได้เริ่มวางลวดหนามหีบเพลงตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย หลังศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดหรือสพส.ที่มีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเป็นผู้อำนวยการออกคำสั่งให้กองทัพรับผิดชอบจัดวางลวดหนามในพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นหนึ่งใน7แผนของรัฐบาลในการสกัดกั้นยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้าน กองกำลังผาเมืองประสานการทำงานกับอำเภอแม่สายในการชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้นำชุมชนให้เข้าใจนโยบายรัฐบาล
สิ่งที่เราคาดหวัง
ในการวางลวดหนามบริเวณช่องทางและท่าข้ามสำคัญที่ถูกใช้ในการนำเข้าสินค้าผิดกฎหมายและยาเสพติดจากประเทศพม่า
ก็คือการที่ผู้นำชุมชนและทุกภาคส่วนได้เข้าใจในแนวทางการปฏิบัติอย่างนี้ก็สามารถที่จะนำไปประชุมชี้แจงกับพี่น้องประชาชนเพื่อได้ทราบถึงเจตนาที่ ชัดเจนว่าเป็นการกระทำเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเรานะครับจะทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความเชื่อมั่นนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่แล้วก็ให้ความร่วมมือในการทำงานตรงนี้อย่างเต็มที่
พันเอกยงยุทธเหล่าเขตการรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทหารม้าที่ 3 ได้รับผิดชอบสกัดยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนจังหวัดเชียงรายระบุการวางลวดหนามเป็นการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลในการป้องปรามและสร้างอุปสรรคต่อการลักลอบนำเข้าของผิดกฎหมายผ่านช่องทางธรรมชาติในพื้นที่ชายแดนโดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมมีกำหนดการเดินทางมาดูความคืบหน้าในการวางลวดหนามในช่วงกลางเดือนมกราคมศกหน้า
กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ICT ก็ขอความร่วมมือค่ายผู้ให้บริการโทรศัพท์ส่งรายงานการบริการของค่ายให้กับกสทช.อย่างสม่ำเสมอนะคะโดยกำหนดให้ส่งทุกๆสัปดาห์ที่2ของเดือนหลังจากเมื่อสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุระบบสัญญาณของ DTAC ล่มค่ะ สืบเนื่องมาจากปัญหาสัญญาณโทรศัพท์มือถือค่าย DTAC ล่มเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมส่งผลต่อการโทรศัพท์ติดต่อสื่อสารของผู้บริโภคอย่างน้อย 20 ล้านเลขหมายทำให้นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ICT เรียกผู้ให้บริการทุกค่ายและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ 2 หน่วยงานหารือเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT ยังขอความร่วมมือให้ค่ายโทรศัพท์มือถือทุกค่ายรายงานปริมาณการใช้งานต่อคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ทุกๆสัปดาห์ที่ 2 ของทุกเดือนเพื่อทราบความเคลื่อนไหวของการให้บริการและให้เกิดความมั่นใจในกิจการโทรคมนาคมไทย และยังขอให้ทุกค่ายให้ความสำคัญกับการให้บริการในช่วงเทศกาลปีใหม่เนื่องจากคาดว่าปริมาณการติดต่อสื่อสารจะมีความหนาแน่นแต่ทุกค่ายจำเป็นจะต้องคงประสิทธิภาพของการให้บริการกับประชาชนผู้บริโภคค่ะ
ภายในเดือนมีนาคมของทุกๆปีจะต้องยื่นแบบแสดงรายได้และก็การเสียภาษีบุคคลธรรมดานะคะซึ่งที่ผ่านมาดูเหมือนว่าชนชั้นกลางจะเป็นกลุ่มที่ต้องแบกรับการเสียภาษีบุคคลธรรมดามากที่สุดดังนั้นจึงมีแนวคิดในการปรับโครงสร้างภาษีบุคคลธรรมดาเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมค่ะกรมสรรพากรเตรียมเสนอแนวคิดลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาให้กระทรวงการคลังพิจารณาตัดสินใจเลือกเพื่อให้ผู้เสียภาษีมีภาระน้อยลงโดยทางกรมจะเสนอเป็นหลายแนวทางนะคะซึ่งแต่ละแนวทางก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างๆกันโดยคาดว่าจะได้ข้อสรุปในเดือนมกราคมนี้ค่ะการปรับโครงสร้างภาษีบุคคลธรรมดาทั้งระบบและการปรับปรุงค่าลดหย่อนภาษีมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและจัดเก็บภาษีเงินได้ได้ทั่วถึงโดยจะมุ่งเน้นการกระจายภาระภาษีให้แก่ผู้เสียภาษีในทุกระดับซึ่งขณะนี้กรมสรรพากรอยู่ระหว่างให้เจ้าหน้าที่ศึกษารายละเอียดจากนั้นจะให้กระทรวงการคลังเป็นผู้พิจารณาคาดว่าจะได้ข้อสรุปในเดือนมกราคมนี้เพื่อให้ทันในปีภาษี 2555
อันนี้เป็นประเด็นที่ทางกระทรวงต้องพิจารณาเพราะสิ่งที่กรมสรรพากรนั้นเสนอให้ก็คือว่า มีหลายทางเลือกหลาย alternative ว่าแต่ละวิธีนะครับมีผลกระทบต่อรายได้ภาษีเท่าไหร่กระทบต่อผู้มีเงินได้ในระดับไหนเท่าไหร่นะครับในแต่ละช่วงเงินได้ แต่โดยหลักแล้วไม่มีใครต้องเสียเพิ่มขึ้นมีแต่ลดลงนะครับมากหรือน้อย และเราก็อยู่ในช่วงการคำนวณว่าแต่ละช่วงนั้น ลดลงเท่าไหร่เป็นกี่คนนะครับแต่ตัวเลขเหล่านี้ให้ทางท่านรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาตัดสินใจนะครับ
แนวทางที่จะเสนอมีหลายรูปแบบค่ะซึ่งมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปอย่างเช่นการปรับลดเพดานเสียภาษีสูงสุดจากร้อยละ37เหลือร้อยละ35และปรับขั้นการเสียภาษีให้ถี่ขึ้นจากเดิมที่เก็บร้อยละ10 20 30 และ37มาเป็นร้อยละ10 15 20 25และสูงสุดที่ร้อยละ35ซึ่งวิธีการนี้จะทำให้ผู้เสียภาษีมีภาระน้อยลงและจะไม่ทำให้การเสียภาษีก้าวกระโดดอย่างเช่นปัจจุบันผู้ที่มีเงินได้ 500,000 บาทเสียอัตราร้อยละ10แต่เมื่อมีเงินได้ 500,000 กับอีก1บาทจะต้องไปเสียในอัตราร้อยละ20ทั้งนี้การปรับโครงสร้างภาษีอาจทำให้รายได้จากภาษีบุคคลธรรมดาของกรมสรรพากรลดน้อยลงแต่จะทำให้การจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มได้มากขึ้นเพราะว่าประชาชนจะมีการใช้จ่ายบริโภคมากขึ้นซึ่งเมื่อฐานภาษีขยายขึ้นก็จะทำให้การจัดเก็บรายได้ในระยะยาวเพิ่มขึ้นแต่ว่าในระยะสั้นอาจจะไม่สามารถชดเชยรายได้ที่หายไปได้ในทันที
นอกจากเรื่องของมาตรการภาษีแล้ว อีกนโยบายหนึ่งที่กำลังจะเดินหน้าในช่วงนี้ก็คือการปรับเงินเดือนขั้นต่ำ 15,000 บาทค่ะ กระทรวงการคลังเตรียมปรับรายได้ให้ข้าราชการลูกจ้างวุฒิการศึกษาปริญญาตรีขึ้นไป รับเงินเดือนบวกเงินเพิ่มไม่ต่ำกว่า 15,000 บาทต่อเดือน รวมถึงกลุ่มการศึกษาที่ต่ำกว่าปริญญาตรีก็ได้ปรับด้วยค่ะ จากนโยบายรัฐบาลเรื่องการปรับรายได้ให้แก่บุคลากรภาครัฐ โดยเฉพาะผู้ที่จบปริญญาตรีเมื่อเข้าทำงานในระบบราชการควรมีรายได้ขั้นต่ำอย่างน้อย 15,000 บาทต่อเดือนนั้น นายรังสรรค์ศรีวรศาสตร์กรมบัญชีกลางเปิดเผยค่ะว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการนำเสนอร่างระเบียบเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินเพิ่ม ค่าครองชีพชั่วคราวของข้าราชการและลูกจ้างประจำล่าสุดส่งไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาคาดว่ากระทรวงการคลังจะประกาศให้มีผลบังคับใช้โดยเริ่มตั้งแต่ 1 มกราคมปีหน้าค่ะ โดยบุคลากรภาครัฐที่จะได้รับการปรับเพิ่มรายได้ในครั้งนี้จะครอบคลุม 5 กลุ่มจำนวนกว่า 650,000 คนนะคะได้แก่ข้าราชการ รวมทั้งข้าราชการพลเรือนข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาข้าราชการในสถาบันอุดมศึกษาข้าราชการรัฐสภาสามัญ ลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวที่จ้างจากเงินงบประมาณทหารกองประจำการและพนักงานราชการค่ะ โดยเงินที่จ่ายจะเป็นเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวหรือว่าพชค.กำหนดเงื่อนไขเอาไว้2ลักษณะก็คือกลุ่มที่บรรจุในตำแหน่งที่กำหนดคุณสมบัติเฉพาะว่าต้องใช้วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไป ถ้าได้รับเงินเดือนหรือค่าจ้างไม่ถึงเดือนละ 15,000 บาทให้รับเงินพชค.เพิ่มจนถึง 15,000 บาท และกลุ่มที่บรรจุในตำแหน่งที่ใช้วุฒิการศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรีถ้าได้รับเงินเดือนหรือค่าจ้างไม่ถึงเดือนละ 12,285 บาท ให้รับเงินเดือนละ 1,500 บาท แต่รวมกันแล้วต้องไม่เกิน 12,285 บาท หรือถ้ารวมกันแล้วไม่เกิน 9,000 บาทก็ให้อีกจนถึง 9,000 บาท และทหารกองประจำการถ้ารับเงินเดือนรวมกับเบี้ยเลี้ยงประจำตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหมแล้วไม่ถึงเดือนละ 9,000 บาท ให้ได้รับเงินพชค.เพิ่มขึ้นตามที่กระทรวงกลาโหมจะกำหนดต่อไป แต่รวมแล้วต้องไม่เกินเดือนละ 9,000 บาทค่ะ กระทรวงการคลังระบุว่าปัจจุบันข้าราชการลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวและพนักงานราชการที่บรรจุในวุฒิปริญญาตรีขึ้นไป มีจำนวนกว่า 346,000 คน งบประมาณที่ใช้จำนวน 1,589 ล้านบาทต่อเดือน ที่ต่ำกว่าปริญญาตรีมีจำนวนกว่า 165,000 คน ทหารกองประจำการจำนวน 138,000 คน สองกลุ่มนี้จะใช้เงินงบประมาณจำนวน 455 ล้านบาทต่อเดือน รวมใช้งบประมาณ 2,044 ล้านบาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งในงบประมาณปีพ.ศ. 2555 ระยะเวลา 9 เดือน จะใช้เงินจำนวนกว่า 18,000 ล้านบาทค่ะ
ผลกระทบที่มีต่อเศรษฐกิจหลังจากเกิดอุทกภัยในปีนี้ก็ทำให้มีการคาดการณ์นะคะว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจไทยในปีนี้อาจจะอยู่แค่ระดับที่1% กว่าๆเท่านั้น แต่ว่าสำหรับปีหน้าจากมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจและการเข้าไปฟื้นฟูความเสียหายจากน้ำท่วมทำให้ธนาคารพัฒนาแห่งเอเชียประเมินนะคะว่าอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยจะกระเตื้องได้ที่4% ถึง5% ค่ะแต่ว่าขณะเดียวกันก็จะต้องเผชิญกับความผันผวนของเศรษฐกิจโลกซึ่งอาจจะกระทบต่อภาคการส่งออกค่ะธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ ADB ระบุว่าได้ปรับประมาณการเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกาลงมาแม้จะเป็นตัวเลขไม่มากนักแต่ก็แสดงให้เห็นว่ายังคงมีความเสี่ยงที่จะกระทบต่อประเทศไทยรวมถึงประเทศต่างๆในเอเชียด้วย
ของยูโรโซนหรืออเมริกาเนี่ยไม่เข้มแข็งมันก็กระทบเศรษฐกิจอื่นของเอเชียด้วยเหมือนกันประเทศอื่นๆก็ประมาณการเขาก็ค่อนข้างต่ำลงบ้างเหมือนกันนะคะคู่ค้าของเราไม่ว่าจะเป็นอาเซียนหรือไม่ว่าจะเป็นจีนอะไรเหล่านี้เนี่ย การเจริญเติบโตในปีหน้าถึงแม้ยังแข็งแกร่งดีอยู่แต่ก็อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่มันควรจะเป็นนะเพราะฉะนั้นปัจจัยพวกนี้มีผลกระทบแน่นอนอันนี้ยังไม่นับถึงว่า ปีหน้าเราบริหารจัดการน้ำได้ดีขนาดไหนนะคะมีภัยธรรมชาติอย่างอื่นอีกหรือเปล่าซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากเรื่องภัยธรรมชาติต่างๆค่ะ
นอกจากนี้ ADB ยังระบุว่าปัญหาน้ำท่วมในประเทศไทยกระทบต่อผลผลิตและราคาสินค้าทางการเกษตรเนื่องจากว่าสามารถเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวได้ในฤดูถัดไปแต่ทั้งนี้ราคาสินค้าเกษตรในปีหน้ามีแนวโน้มปรับสูงขึ้นเนื่องจากนโยบายของภาครัฐ
เท่าที่ได้สอบถามและคุยกับผู้รู้มาเนี่ยท่านทั้งหลายก็บอกว่าน้ำท่วมที่ผ่านมาไม่ได้กระทบต่อราคา ของผลผลิตทางการเกษตรมากนักค่อนข้างน้อยแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงว่าจะกระทบกับราคาของผลผลิตเกษตรของไทยน่าจะเป็นนโยบายรัฐบาลมากกว่านะคะซึ่งอันนี้ก็คงต้องดูผลของนโยบายรับจำนำต่างๆต่อไปนะคะ ว่าจะกระทบต่อราคาข้าวราคามันสำปะหลังหรืออะไรอย่างนี้ยังไงบ้างในปีหน้าค่ะ
ทั้งนี้แม้จะมีปัจจัยเสี่ยงต่ออัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจต่อประเทศต่างๆในเอเชียแต่ ADB ประเมินว่าเศรษฐกิจของไทยจะขยายตัวได้ร้อยละ 4 ถึง 5 สอดคล้องกับการประเมินของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ที่ระบุว่ามาตรการกระตุ้นต่างๆของรัฐบาลจะทำให้การให้เศรษฐกิจขยายตัวได้ร้อยละ 5 ค่ะ
สืบเนื่องมาจากคดีสังหารนายกอบจ.สมุทรสาครที่ผู้ถูกกล่าวหาก่อเหตุอย่างอุกอาจนั้นเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ทำให้สภาผู้แทนราษฎรเตรียมเพิ่มความเข้มงวดในข้อห้ามพกพาอาวุธปืนเข้ามาบริเวณอาคารรัฐสภาค่ะขณะที่น้องชายของนายอุดรไกรวัฒนุสรณ์นายกอบจ.สมุทรสาครที่เสียชีวิตเข้ายื่นคำร้องคัดค้านให้เอกสิทธิ์คุ้มครองนายคันชิตทัพสุวรรณสสสมุทรสาครพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีค่ะ ก่อนการประชุมสภาผู้แทนราษฎรจะเริ่มขึ้นนายอุดมไกรวัฒนุสรณ์อดีตสสสมุทรสาครน้องชายของนายอุดรไกรวัฒนุสรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครที่ถูกยิงเสียชีวิตได้ยื่นหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอคัดค้านการอนุญาตให้เอกสิทธิ์คุ้มครองนายคันชิตทัพสุวรรณสสสมุทรสาครพรรคประชาธิปัตย์ผู้ต้องหาในคดีฆ่านายอุดรโดยไตร่ตรองไว้ก่อนค่ะ
ก็ต้องให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับได้พิจารณาว่าการ พิจารณาอนุญาตเรื่องการใช้เอกสิทธิ์เนี่ย ต้องดูที่ ความมุ่งหมายนะครับที่เขากำหนดไว้ว่า ให้เอกสิทธิ์สสเพื่อทำอะไรนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของสสหรือเปล่านะครับถ้าทำหน้าที่สสแล้วถูกกลั่นแกล้งไม่ได้รับความเป็นธรรมอันนั้น